ก็กิโลทับก็ตาก็ทับยายก็กินหนึ่งเป็ดค่ะ
อื
โอ้ทับเลยหนึ่งเป็ด
ม
จ้าเอ้ยตาเปียกกระเป็ดก็เจ
อ๋อ
อืม
อืม
เนิกกันหนึ่งเจหนึ่งเป็ดกันแล้ว
อ๋อ
อ๋อได้หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่ง
แต่ก่อนเหรอ
ไม่แต่
เตตะ
แปดโอ้
ก่อน
ตอนตอนตอนออกหนึ่งเป็ด
แต่ก่อน
ตอนงวดหนึ่งแปด
นะ
อ๋อ
เนาะ
จ้า ชอบโยกนะเฮ้ยตาเนี่ยโยกยาย
อยู่ใกล้กันไม่ดิ้นเลยเนาะ
จ้า
อืม
ติดบักกะโน ตันนั่นกะโนอยู่ๆกับตากันเริ่มเปียกเย่ก็คือกระวีเนี่ย
อืม
อืมเขาเริ่มทับกัน
พี่โยกเล่นหม้อ
บ่อย
เขาหยอกเขาทับแบบไหนมันจะขึ้นทับยังไงไหนเอายกให้ผม
ตานะ จ้าขึ้นขึ้นบนนี้เลยนะ
ยกให้ผมดูหน่อยอ่ะ
ขึ้นบนเลยบอก
จ้า
ไหนเขายกเขามันขึ้นยังไงเขาขึ้นยังไงผม
ที่ขึ้นกันนี่คือเลิ
ผมยังงงๆอยู่
ขึ้นอย่างนี้เหรอ
งแจ้คือเลิงแจ้
ไหน
ขึ้นเลย
ตาซะ
โอ้จะขึ้นทับอย่าง
เออ
ตาทุตาเธอเลียงเด้อนี้อ้อยคน
นี้เลยสาธุ
เธอเรียงอาจารย์จนเจ้ามือเลยนี่
เจ้าเมืองเธอ ไอ้จ่ากระทับจ้า
โอ้นี่
ทับอย่างนี้เลย
อ๋อไม่ลงเลย
อืม
โอ้เขาชอบอยู่อย่างนี้
จ้าแต่ก็เย่ก็เดิน
โอ้เดิน
ขึ้นขึ้นอยู่ข้างบนเลย
จ้าเจ้าจ้า
ยายก็เดิน ก็ไปด้วยกันกับตา
เดิน โตจ้าแต่
อ๋
อ๋อเขาชอบขี่กัน
กระตา แต่กระตากิกระโยกอย่างอ้า
อ
โอ
เราทำเป็นโยก้เนี่ยอ๋อ
อ๋อเขาโยกกัน
แต่ก็ไม่ตกใช่ไหมคะไม่
เขาหยอกกันเล่น
เต้
ตกอ๋อไม่ตกเลย
อ๋อเขาชอบขึ้นหยอกกันอย่างนี้
จ้า
ก็ร้องด้วยร้องเหมือนเสียงคนเลย
จ้าร้องเหมือนเสียง นกเสียง
นึกว่าพี่โลกเหรอ
สัตว์จ้าถ้าจะพี่ร้อง
อืม
อ๋อ
อืม ก็ก็ร้องเสียงดังเหมือนกันเนาะ
เสียงดังนะเฮ้ยลุงโอ
ร้องเหมือน้ หัวร้องฮู้ฮู้เลย
เขาไม่ปิดหน้าเลยเนาะยายเนี่ย อ่ะ
หน้าเล็กตรานะเล็ก
ยายโชว์หน้า
หาตัวเลขอ่ะ
หน้านะ
นะเราหาตัวเลขกันก่อนให้
ตัวนี้เนี่ย
ว่าไงคน มีเซนส์
ราขึ้นนะล่ะนี่ขึ้นตรานะ
อืมอย่างเคยเดินไรฮะ
เดือนเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยดู
เห็นแต่อันนี้แหละ
จารุเห็นอะไรจารุ
เออแต่คนจะเรียนชูอยู่นะ
ใจเย็นครับ
นี่เขาไม่ยอมหดมันเข้ามันนะตัวนั้นเขาก็เหมือนขี้อายอ่ะ
ขี้อายตาอาย
ตาเต้
ได้ขึ้นได้ขึ้นโคมยายแล้วก็ขี้อายเลยเออ
โคมได้ขึ้นโคม
ได้ขึ้นโคมอาย
ตาชอบเกรง
อยู่เลยยาย
อืม
ยายเดินมาสิ
ยายเดินมา
นั่นนั่นยายมองแล้ว
มองละ
อืมเราเองยาย
เออทำนั่นแบบแบบแบบข้างล่าง
ใช่ตัวนี้ไหมยายใช่ตัวนี้ไหม
เราเลยยายมาเตราก็เจ้าติ้งกระโปรงกระหอมไอ้คลีก
ยะถูกหอม
อืม
นี่เจ้าเอากระหอมเลย
ถึงปรุงเอายายคลี
ออกไหมยายออกไหม
โอไหม
เจงยายบ่เจงกระเดินมามุกตัวยาย
อืม
โมเดินโมเดินโม
อืมนี่ค่ะ
เจง
เดี๋ยวเอาแตงโม
คือการ
เออมาเตรา
มาให้กินเด้อ
ภาษา
เจ้าติ้งกระโปรงกระหอมมาเยคลีก
อืมภาษาท้องถิ่นครับเดิน
ถวาย
เราเองยายบ่
โม
โอ้
เรากระเดินมามุก
ที่เดินมา
ยาย
จ้าเดิน
ดูซิยาย
เขาจะไปถามตาดูว่าตาใช่ไหม
มา
อืม
ยายก็ถามตานะเงยหน้าไปถามตา
อ๋อถามว่าถามว่ายังไง
เออ ตาว่าโอไหม
เราเองตา
ออกไหมออกไหมออกออกไหมตา
ออกไหมออกไหมออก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 ว่ะอย่ามองมาแล้วออก
อืม
ยายไปถามตาแล้วกินเนี่ย มาเหยียบเหยียบไปมาเหยียบไปเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวกำลังมองว่าใครมาเยอะแยะ
อืมคนมาเยอะแยะเลยนี่ครับนี่
นี่ก็นงเวียลนกกราวแต่เองเติมก็รักคนคืน
อืม
น้อง
นงเวียลตอนนี้
แสดงถ้าเก็บบังตัวนะ
หรือเขาอยากอาย
อายปะ
หรืออย่างนี้ว่าไม่อาย
เอาไปเจงมา
อ่ะ
ฮะ
สั่นตะเล็กนี่เจงก็เดินได้ไหมยาย
ส่ง
เออ
อ่ะหันหน้ามาหันตัวเลขมานี่เลยอ่ะ
ยายมาเดิน มาเล็กนี่เจงก็เดินมา
เดี๋ยว ยายอ่ะ อ่ะ
อืม
นี่เลยอ่ะเต็มเต็มเลยอ่ะ
เดินมายายมาเจงมาตร
นี่เลขสองอ่ะเห็นตรงนี้นี่
อ่ะคุณผู้ชมนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
นี่เตรน
สองห้า
จ้า
เจ็ด สองห้านะ
นี่ เลขสองที่เห็น
ไหนโอ้เห็นเลขสองอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมเหมือนเลขสอง
เหมือนเดิมนะ
อืมลุกมาแล้ว
เลขสองยังอยู่เหมือนเดิม สองสองห้า
จ้ะ
เลขสองที่ตาเลขห้าที่ยาย
ที่ยาย
รวมกันเป็นสอง
หรือ
สอง
ห้า
หรือถ้าใครแปลได้แปลถูกก็แปลเอาเด้อนี่เลขสองเห็นที่ตาเลขห้าเห็นที่ยายเนี่ย
อ๋อต้องให้เลขสองให้ตาเลขห้าให้
ไหนไปเห็น
ไม่บางคนเขาจะแปลเป็นตัวอื่นนะ
ยาย บอก
เผื่อ
อ้าวโอ้
อ๋อแปล
ใครไป
สองสองอุ้ย
ฮะ
แกมาโผล่มาเนี่ยปิดปิดปิดโอ้ยทันอยู่เมื่อกี้นี่ตาตาหันเรา
ตามออกมาแล้ว
เอามากระซิบ
ตาออก
ตานี่
ยาย
มานะ
ตานี่ตานี่ขี้อายเนาะตาเนาะ
เออตามมากระซิบ
ขี้ ขี้อายแต่ทำไมขึ้นโคมยายได้
ขึ้นโคม
เวลาขึ้น
เออขึ้นโคมยายได้
เวลาขึ้นไม่อาย
เวลาขึ้นเราไม่อายไม่ตา
ตลกนะตาชอบเกล้ง
อืมตาชอบแกล้งยาย
กี่เบอร์ กี่เลี้ยงตามนี่ แป๊กดอตามนี่
อืม
กระวี่แย่งโอ้โห
อืม
ออกมาแล้วเอาปากกาออกก็ได้
ยังคือเกิดคือเคยนอน
ไปแล้ว
มาแล้ว
ออกแน่นอนทีนี้
ไปเนี่ยนะ
ออกแล้วออกแล้วครับ
ออกแน่นอนออกแล้ว
ออกเรานี่กำลังออกแล้วออกแล้วอ่าออกแล้วออกแน่เลยครับ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ออกแล้วไปแล้วหันตูดชนกันแล้ว เพิ่นอ่างแต่ตูดเพิ่นเนาะไอ้ยายเนี่ย
โอ้นะ อันนี้เลขสามจัง
อ๋อถ้าถ้าตัวตัวถ้าตัว
เออหนูสามตัวอยู่
นะ
เมียมันจะจะออกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม
อืม
นี่สามนี่ใหญ่เลย
โอ้ย
ตัวเล็ก
โอ้โห
นี่นี่แตรนะเลขสอง
ตัวเล็กตัวแม่ ตัวผู้ตัวใหญ่
อ่ะมา เดี๋ยวให้ให้เหยียบให้หน่อย
อาจารย์มาแย่มาเก่งอาจารย์เอาคนเจ้ามา
เหยียบเหยียบให้อยู่เลยอ่ะ เอาใส่เหยียบหน่อย
อย่างผิด
เอาให้เหยียบให้อยู่เลย
ยายเหยียบเลขให้หน่อยยาย
เหยียบเลขเลขหน่อย
เออ
เหยียบให้อยู่เลยอ่ะ
เออเต้าเจนเอา
อย่าเหยียบเลย
เหยียบเลยยาย
คนเจ้าตัว
อย่าเหยียบเลย
ยายเหยียบ
เออ
เออ
ให้หน่อย
อย่าเหยียบนะครับ
ดูนะว่ายายจะเหยียบไหม
เหยียบแล้วเหยียบแล้วบอก
ยายเหยียบเลขแล้วครับ
เหยียบแน่นอน
เออเอ
เหยียบ
เลยเนี่ย
เหยียบโอ้
อยู่ อยู่แท้แท้อยู่
อ
อยู่แท้ๆ
แท้แท้
เนาะ
โอ้อยู่
เรียบเรียบ
อยู่แท้แท้
เลขอยู่
เรียบ
อยู่
แน่นอนเลย
แท้ๆอยู่แท้ๆ
แท้แท้
เอ
ครับ
เลขนี่
โอ้
เลข
อ
โห
นี่อยู่แท้แท้
โอ้ตาไปแล้วตาไปแล้วตาก็จะไปเหยียบด้วยอ่ะ
ถ้าถ้า
เอาตาไปเลยตาตาม
อยู่แท้แท้เลข
ตา
ต
ยายไปเลย
ตาจะไป
นี่อยู่แท้
า
ตา
แท้
ตา
โอ้
มอน
เหยียบหน่อย
ยตาไปแล้วตา
ตา
โอ้ไป
ไปแล้ว
ขอเหยียบด้วย
แล้วไปแล้วตาม
ตา
หมด
ยายไปแล้ว
ก็เหยียบด้วย
กระตรอตาเนาะตะเจือน
ให้ตาไปเหยียบด้วยอ่ะ
อ้อยเจือนกับตะเจือนเอง
ตาตาไป
ตัวอ้อยเจือนเล็กกับตะเจือน
ตาจะไปเหยียบ
ตาเหยียบเลย
เอง
แล้ว
ตา
ตาเหยียบเลย
ตาเหยียบเลย
เหยียบ
ตาเยียบตานี่หมด
ตาเหยียบเลย
ดูนะว่าตาจะหันไปเหยียบไหม
แตรนเนาะ
เออดูตาจะหัน
ดูตา
ตาตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเหยียบไหม
เอ้ยเออตาเจือน
ดูตาจะเหยียบไปเหยียบไหม
โอ้ยโอ้ย
เลย
ตาจะไปเหยียบไหม
ดูตาจะเหยียบจะเหยียบ
โตเลยตาเอ้ยเอ
ตาหัน
ตา
้ย
เออ
ไปด้วย
ด้วย
มาเมื่อวะ
ไป
ขอเหยียบ
เจือนเล็ก
ตา
ด้วยคน
เอ้ย
ไปเร็ว
โอ้ย
โอ้ทั้ง
เร็ว
ขอเหยียบด้วย
ตาทั้งยายเลยเนาะ
ตา
ขอเหยียบด้วย
เอาเหยียบเลยตา
เจือนเอ
ขอเหยียบ
เหยียบเลย
้ย
ด้วยเอ้าเหยียบอีก
เย
เอ
เฮ้
้
อ
เฮ้เฮ้เฮ้ออกแล้วห้าสอง
เจือนเองเอ
ห้าสอง
ห้าสอง
อ
ออกแล
ออก
แน่นอน
้วออก
แน่นอนออก
โอ้
ตา
แล้ว
เหยียบครั้ง
แน่นอน
ห้าสอง
เดียวอยู่
เหยียบข้างเดียว
เจเล็กอ้อยจะเจือนจะเจือนแหนง
ห้าสองแน่แน่ห้าสองแน่แน่
เหยียบข้างหนึ่ง
ห้าสองแท้แท้
เอามาโชว์พี่สมุทรมาโชว์นิดนึงอ่ะ
นี่
อืมห้าสอง
มาเหยียบแล้วสอง
เหยียบแล้ว
แท้แท้ห้าสองแท้แท้เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเอา เอามาดูสิ
กังจุกุ
ห้าสองแท้แท้
ปกติตาจะขี้อายเนาะแต่
เอามาเอามาโชว์สิ
อืม
อืม
นี่ตาเดินไป
ไปแล้ว
นี่
เหยียบ
อืม
ดังตัวจะเจือนอ่ะโต๊ะเจือน
ออก
โอ
อ่ะ
แล้วบอก
้ยเหยียบทั้งสอง
ออกเลย
เหยียบ
ตัวเลย
เหยียบ
ตั้งตาตั้ง
โอ้ออกแล้ว
แล้ว
ยาย
ออกแล้วหาสองแท้แท้
อ่ะ สรุป
อ่ะ
เหยียบแล้วครับเมื่อกี้นี้เอาเอาดูชัดๆเลยอ่ะ
นี่นี่เหยียบแล้วนี่ เลขสองเลขห้าเลขสองห้าแล้วก็เจ็ดสองห้าออกแท้แท้ออกแท้
เต่า
เอา
แท้
เขาว่าเลขอะไรเต่าน่ะ
เต่าเต่าหนึ่ง
บ่
เอา
อืม
เต้าก็
นี่แหละครับคุณผู้ชมเนาะ
มันเนกระนึ่งเนาะ
อืม
เลขสองอยู่ที่ยาย
เลขสองอยู่ที่ตา
โอ้ยเออเลขสองอยู่ที่ตาเลขห้าอยู่ที่ยาย รวมกันแล้วเป็นสองห้า แล้วก็เห็นเลขเลขเจ็ดอยู่ที่ไหนนะ
เลขเจ็ดอยู่ที่ตา
ที่ตาด้วยเห็นเลขเจ็ดอันหนึ่งด้วยแล้วก็ตีเป็นสามตัวเป็น
ยายไปแล้วครับ ครับยายไปแล้วครับ
เจ็ดสองห้า
สองห้า
อ่ะยายชอบไหมเนี่ย
จ้าชอบเนาะ
จันถือไว้ยายถือหันหน้ามาทางนี้ดูยาย
จันถือไว้หน่อยจะชอบไหมเนี่ย
ยง
ชอบไปไหนหน่อยยาย
ดังมาจ้า
หันหันตัวหนังสือมานี่ยาย
ชอบไหม เอา
โอ้ยาย
ยายก็ถูกทุกงวดนะครับเนี่ย
นี่บอกยายยายถูกทุกงวดโอ้ขอ
ยายยายถูกทุกงวดบ่
ยายเนี่ย
ขอ
ถูกประจำอ่ะ
ถูกประจำเลยยาย
ถูกประจำที่นี่
เมื่อกี้ยายได้ตัวไหน
จำจำละจำลาโต
ไหนไหนไหนยายไหน
ชอบตัวไหนเนี่ยชอบชอบไหม
ชอบตาหน้าแต่ไหนเจ๊จ้าขึ้นจะเนียงยายมันเฮ้ยเต้
อืม
ยายมองไม่เห็นหรอก
เมื่อกี้นี่นะ
แล้วแล้วยายมีเลขในใจไหมงวดนี้
ต้นบ้านหน่อย
อ๋อยังไม่ได้
จะเอาช่วงไหนส่วนมากจะเอาช่วงไหนยายจะเอาช่วงไหน
จะมือติดชั่วจะมือตรงนี้นี่
ไงนี่
จ้า
อ๋อวันวันนี้
เย็นนี้
วันนี้
วันพระด้วย
วันนี้วันพระ
เย็นนี้
วันนี้วันนี้แหละวันพระอ๋อ
วันพระ วัน
โอ้ยายจะฝันทุกวันพระ
จ้า มันฟันเต้มาสวดมนต์นะ
ออกมาสวดมนต์ที่นี่
อ๋อมาสวดมนต์
จ้าจ้า
สวดมนต์แล้วก็เอาเลขจากไหน
สวดมนต์ก็จุดธูปซ่อม
จุดธูปเสียงทายขอ
อ๋อ
จ้า
อ๋อ
ยายจุดที่ไหนที่กุมารบ่
จุด បើសិនថាសូត្រមន្តអីណោះក៏ត្រោះមក សូត្រនេះ
อ๋อ
จุดนี้
อ๋อ
อืม
อ่ะ ត្រោះហើយ
ถ้าสวดตรงนู้นก็จุดตรงนู้นถ้าสวดตรงนี้ก็จุดตรง
อ่าต่อไปอ่ะขอบคุณคุณยายมากนะครับ
ยายเป่าให้เลขให้หน่อย
นี้
เป่าคาถาหน่อย
จ้า
เป่าคาถาให้หน่อย
ចេះប៉ា វទេចេះប៉ាវទេ
ฮะไม่เป่าคาถาให้เลยวะ
សាធុសាធុ ឲ្យកូនចៅ ឲ្យបានឲ្យមានឲ្យត្រូវเด้อតាយាយ
สาธุสาธุ
จ้าสาธุ
ពូរទីក ដេលលំផសួងកដេលឲ្យត្រូវឲ្យកូនចៅឲ្យបានឲ្យ មានឲ្យមានបារមីនឹងសួនឲ្យមកឲ្យច្រើនច្រើនទៅបុត្រទេវតាឲ្យជួបឲ្យលាបកូនចៅតា
อ๋อ
สาธุสาธุสาธุยาย
จ้าสาธุสาธุ
อ่ะนี่นะครับ
แกให้พรเป็นภาษาต่างประเทศครับ
เนาะ เป็นภาษาต่างประเทศ
ค่ะก็เก็บไปเป็นแนวทางได้นะคะท่านผู้ชมกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ
เอาตอนที่มันเจ้าพิษแค่ อย่างหนามืดเลย
สองห้าห้าสองนะคะเลขสวยอยู่นะคะ
วิทย์วิทย์
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมและ
วิทย์ละ วิทย์ละ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ทั้งหมดแล้วก็วิทย์ละ
โชคดีนะคะมีโชคมีลาภร่วมกันนะคะค้าขายร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้อยู่บ้านพยองอันนี้อยู่บ้านพยา